มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขแม่บุภาเลขตำลาวกับ เอ่อไทยนะคะงวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบเก้าเพิ่นส่งมาให้ทางไลน์นะคะนนทิยาบ่ได้บ่ได้ลงให้ เอฟ ซี นะคะขอโทษหลายๆนะคะ เพิ่นให้ถูกนะคะถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ นะคะเพิ่นส่งให้ทางไลน์งวดวันที่สิบเก้านะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสี่สามทั้งสองสองนะคะ นะคะงวดที่ผ่านมานนทิยาลอกออกมาให้เบิ่งนะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างนนทิยาบ่ได้ลงให้นะคะเสียดายมากๆนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะแม่บุภาให้มาแล้วทั้งรัฐบาลไทยทั้งตำลาวนะคะตำลาววันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนสองห้าหกแปดเลขรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปดนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่มื้อนั้นขอโทษหลายๆเด้อค่ะแม่ส่งเหล้าตำเหล้ามาให้หนูหนูบ่ได้ลงให้
อันจังว่าเสียดายแล้วอันอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้นำนะจ๊ะ
ค่ะเขาทั้งบนทั้งล่างจะได้อีหลี
บัดนี้แม่ก็เลยบ่กล้าส่งนะคะว่าเห็นว่าออกคลิปให้กะว่าคือรบกวนคุณนนทิยาแม่เลยบ่กล้าส่งแม่ก็เห็นไว้ซื่อๆ
บ่เป็นหยังค่ะ ปกติหนู บางส่วนมากเห็นส่งมาแล้วหนูก็สิไปเล่าแทนเอาลงเลยบัดมื้อนั้นมันยากจั่งใดบุหนูเลยบ่ได้ลงให้มันเลขออกมาเข้าทั้งบนทั้งล่าง
แม่ก็เบิ่งเอ๊ะแม่ก็คอยเบิ่งคลิปว่าคือบ่เห็นเอาไปเราแทนคือบ่เห็นลงสิแม่ก็เลยเป็น ส่งไปอีกอะซะเพิ่นยากเพิ่นหยังก็คือรบกวนเพิ่นก็เลยบ่อยากส่งจริงค่ะ
บ่บ่ยากดอกค่ะ มันก็มีบางบางครั้งก็ลงให้แล้วหนูก็ซื้อนำเดะมันก็บ่ออกอ่างวดใดบ่ได้ลงบัดเข้าทั้งบนทั้งล่าง
อัน ขนาดตอนเลขไทยเนี่ยแม่ยังบ่เห็นคลิปเจ้าของในเกณฑ์ลาเลขออกได้หลายมื้อบัดไปเบิ่งอะคลิปเพิ่นลงให้อีตัวเนี่ยตอนเลขไทยน่ะค่ะ
ลงค่ะ
เลขไทยมันหลุดหลุดบ่ทุกตัวหันของแม่หลุดเบิดบ่เข้าเลยแม่ก็บ่ได้คือกันแม่บ่เคยซื้อเลขนำคนอื่นน่ะค่ะซื้อของเจ้าของใดก็คือได้ของของบ่ได้ก็คือบ่ได้
ค่ะลง ค่ะถ้าหนูบ่ได้
อ่าถ้าเลขไปชนกับของอาจารย์อื่นสิก็คือของของกับเพิ่นชนกันก็ซื้อของเจ้าของก็คือได้ไปจังซี่ไหมค่ะ
ค่ะค่ะถ้าหนูบ่มีเวลาโทรสัมภาษณ์หนูก็จะเอาไปต่อกับคลิปคนอื่นเลยเอาไปเล่าแทนเลย แต่ว่ามื้อมื้อวันที่สิบเก้าเลขลาวขอโทษอีหลีหนูบ่ได้เอาลงให้เลยยากยากมื้อนั้น
มาเขาค่ะเขานี่แม่ก็ได้ได้ทั้งล่างทั้งบนเนี่ยนะคะ
ค่ะ แม่นค่ะมันเข้าทั้งล่างทั้งบนเข้าตรงๆเลยสี่สามอ้าวเอาใหม่แม่เอาใหม่จะพยายามลงให้ทุกมื้อถ้าบ่ได้สัมภาษณ์ก็จะเล่าแทนเอาลงเลย
อ่าถ้าบ่ได้สัมภาษณ์ถ้าบางที่ติดต่อบ่ได้ก็คือให้เราแทนเลยล่ะค่ะ
ค่ะงวดนี้งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดแม่เฮ็ดไว้แล้วมันบ่ค่ะเลขตำลาว
แม่เฮ็ดไว้แล้วค่ะแม่ก็ส่งข้อมูลให้ว่างั้นนะคะ
ค่ะอ้าว
แม่ให้แค่หกคู่ล่ะ
อ้าวหนูพร้อมแล้วค่ะแม่
สองเก้า
สองเก้า
สองศูนย์
สองศูนย์
สามสอง
สามสอง
สี่สอง
สี่สอง
สี่สาม
สี่สาม
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ถ้าวิ่งให้วิ่งเลขสองเลยค่ะวิ่งเลขสองลงเลขสี่ค่ะ
วิ่งสองรองสี่
เมื่อนั้นไม่ให้วิ่งเลขสี่ตัวเดียวได้นอเข่าเลยเนาะ
ค่ะ
นี่วิ่งเลขสี่ตัวเดียวเขาทั้งล่างทั้งบน
วิ่ง
คิดว่าแม่สั้นเบิดหนาวบ้าดีเลขไปที่หกคูในเขาทั้งล่างทั้งบนสั้นนะมัน
<laughs> เสียดายแต่ว่าบ่ได้ลงให้นะคะ
เออมันมันบ่คิดว่าสิเขาได้คันแน่เนาะแม่ก็เคยเขาดูดอกว่าทั้งล่างทั้งบนน่ะนะแต่ว่ามันหูสั้นเข็ดไปว่าเป็นว่าสิเขาคักอีกนะ
ค่ะ อืม
แต่พัดแม่ร้องเบิ่งจับ
ค่ะ
จับขวาไปซ้ายเดี๋ยวมันสิเข่าตรงทุกรอบนะคะถ้าแม่จับซ้ายไปขวาปุ๊บเดี๋ยวมันสิเข่าตรงกลับทันทีเลยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วงวดนี้มั่นใจว่าขามาก็มาตรงๆบ่ค่ะแม่
แม่กับแม่แม่เฮ็ดไว้แต่ซื้อแม่ก็บ่กลับจักโตค่ะ
อ๋อ ถ้าซื้อเลขแม่นี่คือต้องให้ซื้อตรงๆบ่ต้องกลับ
เน้นตัวใด
ค่ะซื้อตรงๆเลยค่ะ
แล้วเน้นตัวใดแม่
เดียบซีเพิ่นอยากกลับก็เลี้ยงเลี้ยงของเพิ่นแต่เพิ่นอยากชวนเพิ่นกลับก็บ่เป็นหยังแต่สำหรับแม่น่ะแม่บ่กลับแต่ใดก็คือได้ตรงบ่ได้ก็บ่เป็นหยังแม่ก็คิดจังซี่นะคะ
มื้อนั้นหนูก็ซื้อนำอยู่เด้มื้อที่เอามาลงให้ เอฟ ซี หนูก็ซื้อตรงๆ เพราะมันบ่ถูกงวดที่แม่ส่งมาให้หนูบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี หนูก็บ่ได้ซื้อคือกัน แม่แม่เน้นตัวใดคะ
ตะกี้ตะกี้ อันเน้นแม่เน้นสองศูนย์กับสามสองกับสี่สองค่ะ
เน้นสองศูนย์ สามสองกับสี่สอง บ่มีเลขสามตัวสี่ตัวบ่ค่ะแม่
อันสามตัวมีมันนี่แม่มีไทยน้ำอันอันหางเดียวนะคะไทยวันที่หนึ่งธันวาค่ะ
เลข เลขไทยเด้อเด้อค่ะ เลขตำไทย ตำไทย วันที่หนึ่งธันวา เป็นเลขความฝันหรือจั่งใดแม่หางเดียว
อันนี้เลขสูตรค่ะเลขสูตร
ค่ะ ตัวใดแม่
ในในสามตัวนี้ในเฮ็ดไว้ในหางเดียวเนี่ยบางทีอาจจะแบ่งกันไปบนไปล่างที่ก็ได้นะคะ
ตัวใด
ถ้าว่าเขาถึงสาม
ตัวใดแน่แม่
สามห้าแปดกับหางเดียวค่ะ
สาม ห้าแปด
อันแม่อยากกันแถมข้างล่างให้อีกแจ็คอันคูนึงไหมค่ะอยากแถมข้างล่างซื้อล่างตรงๆหน่อยจะคูนึงนะ
ห้า อันสามห้าแปดนี่เป็นบน
มันมันได้ ได้ตัวเดียวกับของเพื่อนเลยค่ะได้ตัวเดียวกับของเพื่อนเพื่อนนั่นแหละค่ะ
ข้างล่างตัวใดแม่
แต่มาเลขเบิ้ลน่ะสิมาสามสามนะคะข้างล่างนะคะ
ข้างล่างสามสาม
ให้ข้างล่างตัวเดียวเนี่ยถ้ามาเลขเบิ้ลมาสามสาม
ข้างบนสามห้าแปด มีมีซ้ำนี่เป็นป่ะคะแม่
ค่ะซ้ำนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวนะ
ตอนมันปิดมาสั้นนะตามสูตรตามที่เบิ้งของหลักสูตรมันสิมาแบบนั้นนะ
ค่ะแนวทางของแม่บุภา ตำลาวงวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบเก้าเข้าสองสองกับสี่สามเข้าบนเข้าล่างงวดนี้งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดตำลาว ให้วิ่งสองกับสี่เน้นที่เลขสองจับคู่ให้ สองเก้าสองศูนย์สามสอง สี่สองสี่สามสี่ศูนย์เน้นที่สองศูนย์กับสามสองกับสี่สองเน้นตรงๆทั้งหมดทั้งมวลไปกับบนล่างเป็นแนวทางตำลาว สำหรับรัฐบาลไทยหรือตำไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปดให้มาสามตัวบนคู่เดียวคือสามห้าแปดข้างล่างสามสาม ตรงกันบ่ค่ะแม่
อันตรงกันอยู่ค่ะ
น้องนุ่นมีคำถามอะไรไหมลูก หนูอยู่กับน้องนุ่นอ้าวขอบคุณแม่หลายๆที่ให้แนวทางแม่มีหยังจะบอกกับ เอฟ ซี บอ
แม่อยากบอกลูกพี่คนที่เป็นเคยขอเบอร์แม่มันคือบันทึกสองแหละค่ะแม่ล้มหายอยู่ในคลิปคนเนี่ยเบอร์โทรศัพท์แม่ละเป็นเบอร์ล้างแค่ไหนแม่ล้มหายที่ว่าเพิ่นว่าแม่บัวผาขอเบอร์แม่บัวผาหน่อยค่ะแต่ละแม่ล้มหายในคอมเมนต์ที่คุณขอนะคะกดเข้าไปในคอมเมนต์ตอบรับที่เห็นเบอร์แม่อยู่ห่างเลยคนนั้นคนที่ขอนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณแม่หลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่บุภานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะคะนนทิยาจะให้เปรียบเทียบงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะงวดที่ผ่านมาตำลาวงวดวันที่สิบเก้านะคะ สังเกตดีๆนะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างสำหรับงวดนี้ตามนี้เลยนะคะ ตัวเก้ามันจะมีอยู่สี่สามนะคะ นะคะเพิ่นก็วงให้ สองศูนย์สามสองสี่สองนะคะ ตำลาวเปรียบเทียบกันนะคะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยก็มา สามห้าแปดกับสามสามลางนะคะแนวทางของแม่บุภานะคะให้ในคลิปเดียวกันทั้งไทยทั้งลาวนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่บุภาปล่อยคลิปเดียวตำไทยตำลาวนะคะ หน้าไม่คิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มามามา โอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย